ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวแบบจัดเต็มกับ Nissan Magnite รุ่นปี 2025 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงสร้างกระแสในกลุ่มรถ crossover ราคาประหยัดได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะมองหารถ SUV คันแรก หรือกำลังมองหาการอัปเกรดรถคันใหม่ อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะเราจะพาคุณไปดูตั้งแต่ดีไซน์ ฟีเจอร์สมรรถนะบนท้องถนนไปจนถึงราคากันเลยครับ เริ่มกันที่สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุด ดีไซน์ภายนอก Magnite ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันและความสปอร์ตของรุ่นเดิมไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น หน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กว้างขึ้นและตกแต่งด้วยโครเมียมที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED ได้อย่างลงตัวไฟ DRL ทรงบูมเมอแรงยังคงให้ลุคที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย และกันชนหน้าก็มีเส้นสายที่ดูแข็งแรงมากขึ้น ช่วยเสริมความบึกบึนให้กับตัวรถ มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่า Magnite ยังคงมีรูปทรงสปอร์ตที่กระทัดรัด มาพร้อมราวหลังคาและซุ้มล้อสีดำที่เพิ่มความดุดัน สำหรับปี 2025 นี้นิสสันยังได้เปิดตัวล้ออัลลอยแบบ two-tone ลายใหม่ ที่ดูโดดเด่นมากโดยเฉพาะเมื่อตัดกับสีตัวถังใหม่อย่าง Deep Ocean Blue และ Sunrise Orange ด้านท้ายรถก็มีการปรับโฉมไฟท้าย LED ให้ดูเพรียวขึ้นสปอยเลอร์ดูเฉียบคมและกันชนหลังที่มีดีไซน์ใหม่เล็กน้อยทำให้โดยรวมยังคงลุคที่ดูสดใหม่ แข็งแกร่งและเป็นรถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ภายในห้องโดยสารของ Magnite ปี 2025 มีการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดแผงแดชบอร์ดยังคงดีไซน์คุ้นตาแต่คุณภาพวัสดุพรีเมียมมากขึ้น มีการใช้วัสดุแบบ soft touch บริเวณแผงคอนโซลและแผงประตูจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วก็ตอบสนองไวขึ้นพร้อมกราฟิกใหม่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย มาตรวัดดิจิทัลยังคงชัดเจนและตอนนี้สามารถปรับแต่งได้มากขึ้น มีที่ชาร์จไร้สาย ไฟ Ambient Light และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ในรุ่นสูงสุดพื้นที่ภายในยังคงกว้างขวางสำหรับรถ SUV ขนาดเล็ก มีพื้นที่วางขาสำหรับเบาะหลังที่ดี พื้นที่เหนือศีรษะโอเค และเบาะให้นั่งสบายส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ 336 ลิตรเพียงพอสำหรับทริปสั้นๆของครอบครัว ขุมพลังเครื่องยนต์ ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.0 ลิตรทั้งแบบธรรมดาและเทอร์โบ รุ่นธรรมดาให้กำลังประมาณ 72 แรงม้ามาพร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง รุ่นเทอร์โบให้กำลัง 100 แรงม้าและแรงบิด 160 นิวตันเมตร ซึ่งตอบสนองได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ในรุ่นเทอร์โบจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีดและเกียร์ CVT ซึ่งให้การเร่งที่นุ่มนวลและแทบไม่มีอาการกระตุก เหมาะกับการขับขี่ในเมืองการเก็บแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีบนถนนขรุขระ และพวงมาลัยเบาขับง่ายเหมาะกับมือใหม่ไม่ใช่รถที่เน้นความสปอร์ตแต่ขับแล้วรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจ ระบบความปลอดภัย ในรุ่นส่วนใหญ่จะมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS พร้อม EBD เซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมเสถียรภาพรุ่นท็อปจะมี TPMS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการลื่นไถลและกล้องรอบคัน 360 องศา ราคาจำหน่ายในปากีสถาน เริ่มต้นที่ประมาณ 3.5 ล้านรูปีปากีสถานสำหรับรุ่นพื้นฐาน XE และไปจนถึง 4.8 ล้านรูปีปากีสถานสำหรับรุ่นท็อป Turbo CVT เมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าและน่าจับตามองมากในกลุ่มรถ SUV ขนาดเล็ก และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มของ Nissan Magnite ปี 2025 ดีไซน์สวยฟังก์ชันครบขับสนุกและราคาย่อมเยา ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ให้มากกว่าราคา Magnite เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดยังไงกับเจ้า Magnite ตัวใหม่นี้แล้วกดไลค์ แชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ